สุดฮึดอดีตชาวประมงตกอับพลิกชีวิตด้วยแรงบันดาลใจจากวันพันแมนฝึกหนักจนแปลงร่างกลายเป็นคนใหม่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะซึ่งเขาได้เผยเรื่องราวของชายผู้เกิดในครอบครัวชาวชนบทที่ยากจนในมณฑลซานตงประเทศจีนหลี่ชวงยงไม่เคยมีชีวิตที่ง่ายเอาซะเลยนะคะทว่าเขากลับพบจุดตกต่ำที่สุดในปี 2021 หรือพ.ศ. 2564 เมื่อธุรกิจฟาร์มปลาของเขาเจ๊งไม่เป็นท่าค่ะหลังจากนั้นไม่นานชีวิตคู่ของเขาก็พังตามไปอีกความล้มเหลวทั้งในเรื่องงานและชีวิตรักทิ้งให้เขาต้องแบกหนี้สินก้อนโตเพียงลำพังเมื่อมองย้อนกลับไปนะคะหลี่บรรยายตัวเองในช่วงเวลานั้นว่าเป็นคนพ่ายแพ้ในชีวิตที่ใช้วันเวลาหมดไปกับการเร่ร่อนอย่างไร้จุดหมายและไม่รู้จะไปในทิศทางไหนและในช่วงมืดมนที่สุดของชีวิตเขาก็ได้พบกับแรงบันดาลใจมังงะญี่ปุ่นเรื่องวันพันแมนที่เล่าเรื่องของไซตามะชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาฐานะย่ำแย่ที่พยายามดิ้นรนจ่ายค่าเช่าห้องโทรมๆของตนเองก่อนจะกลายเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกหลังจากฝึกอย่างมีวินัยตลอด3ปีลีช่วงยงได้รับแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าจากการฝึกของไซตามะเช่นวิดพื้น100ครั้งลุกนั่ง100ครั้งสควอต100ครั้งและวิ่งวันละ10กิโลเมตรจนเขาตัดสินใจยึดแบบฝึกนี้เป็นโมเดลสำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาผมต้องช่วยตัวเองผมอยู่แบบนั้นต่อไปไม่ได้มันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วหลี่กล่าวไว้เมื่อไม่นานมานี้โดยหลี่ยังได้รู้ด้วยตัวเองอีกว่าการเลียนแบบตัวละครการ์ตูนในชีวิตจริงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยยิ่งเฉพาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานด้านการออกกำลังกายและไม่มีเงินติดตัวอย่างเขาเขาเหงื่อแตกตั้งแต่ต้นแขนก็เริ่มสั่นหลังวิดพื้นไปได้ไม่กี่ครั้งส่วนการวิ่งเพียงไม่กี่กิโลเมตรก็ทำให้เขาหมดแรงจนแทบล้มแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงถ่ายคลิปการออกกำลังกายประจำวันลงในโซเชียลเพื่อใช้เป็นบันทึกความก้าวหน้าของตัวเองในช่วงแรกคลิปที่หลี่โพสต์แทบไม่มีคนดูเพราะมันซ้ำๆเหมือนเดิมทุกวันซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเขาบ้าและเชื่อว่าเขาคงจะเลิกล้มความตั้งใจไปในไม่ช้าเพราะสิ่งที่ทำมันก็ไม่ต่างจากการทรมานตัวเองในทุกๆวันแต่เมื่อเวลาผ่านไปและรูปร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนผู้คนก็เริ่มหันมาให้ความสนใจกับไซตามะเวอร์ชันจริงจากจีนคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆการวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตรเริ่มกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับหลี่จนบางวันเขาถึงกับออกไปวิ่งหลายรอบเพียงเพราะอยากวิ่งเท่านั้นเองโดยเขาเคยถ่ายคลิปตัวเองวิ่งไกลถึง100 กิโลเมตรซึ่งทำให้เขาได้แฟนคลับใหม่ทางออนไลน์นับพันคนในเวลาอันรวดเร็ว ผู้คนเริ่มติดตามขอฝึกกับเขา บางคนก็เดินทางมาจริง ขณะที่กลุ่มแฟนคลับในไต้หวันถึงกับถ่ายทอดสดการวิ่งของเขาขึ้นจอที่มหาวิทยาลัย และฝึกไปพร้อมกันแบบรีโมท ในเวลาไม่นานหลี่ก็กลายเป็นไอดอลแรงบันดาลใจที่ใครๆก็พูดถึง โดยเมื่อเดือนที่แล้วหลี่ชวงยง ได้เฉลิมฉลองครบรอบ 1,000 วันของการฝึกฝนร่างกาย เขาอวดหุ่นสุดฟิตของตนเอง พร้อมทั้งแสดงความขอบคุณต่อมังงะเรื่องวันพันแมนที่เป็นแรงผลักดันด้วยการโกนหัว และแต่งคอสเพลย์เป็นไซตามะซุปเปอร์ฮีโร่ผู้เป็นแรงบันดาลใจของเขา โดยเขายังบอกกับแฟนๆว่าตลอด 1,000 วันที่ผ่านมา ผมได้วิ่งรวมกันมากกว่า 20,000 กิโลเมตร และออกกำลังกายซ้ำๆไปแล้วนับล้านครั้ง เรื่องราวของหลี่ชวงยงยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลังจากที่เขากลายเป็นที่รู้จักในฐานะวันพันแมนตัวจริง หนุ่มวัย 39 ปีรายนี้ ก็ตั้งเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิม นั่นก็คือการวิ่งมาราธอนทุกวันติดต่อกันตลอดทั้งปี เพื่อทำลายสถิติ และจารึกชื่อใน Guinness World Record อย่างไรก็ตามหลี่ก็ได้เตือนแฟนๆว่า อย่าเลียนแบบการฝึกของเขาโดยไม่คิดให้รอบคอบ เพราะรูปแบบการฝึกหนักแบบนี้ไม่เหมาะสำหรับทุกคน และอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อร่างกายได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ